เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate 8-10 กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ 99 บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วย แล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับพี่เอง Sharky อีกแล้วเฮ้ยช่วงนี้หน้าหนาวก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมโอ้โหบ้านพี่ไม่โคตรหนาวเลยไอ้ชิบหาย แม่งกูอยากได้เสื้อกันหนาวสัก10ตัว ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเอาล่ะโอเค วันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวแต่ล่าค่าหัวไม่ธรรมดา เราจะเอาผลที่สุ่มได้ไปล่าค่าหัวครับผม ก่อนอื่นเราต้องมาสุ่มผลปีศาจกันก่อน เอาเจ้เอาผลยางนะบอกเลยว่าถ้ากูได้ผลยางมานี่แบบหายทั้งเซิร์ฟอะเฮ้ย เอ้ย uncommon มาดูซิว่าเป็นผลอะไรเอ้ย เอาเฮ้ยยางเลยเฮ้ย วันนี้มันวันของพี่ว่ะบอกเลยกูได้กินยางแน่นอนเฮ้ยสุ่มไปเลยให้ครบ5ผล common มาไหนมาดูผลที่ได้ซิ5ผลแล้วมี uncommon 3ผล อันแรกยางโหยาง2ผลเลยว่ะอีกผลหนึ่งเป็นผลบาเลียเฮ้ยโอ้โหยางเอาวันนี้มันวันของยาง แดกเข้าไปเลยสิครับเฮ้ยบอกเลยว่าได้ตายยกเซิร์ฟแน่นอนถ้าพี่ได้เล่นผลยางกับเคียวเนี่ยโอเคครับเข้ามาที่เซิร์ฟแรกกันเลยเฮ้ยมีคนบวกกันอยู่บนฟ้าซะด้วยรออะไรล่ะอย่างนี้ต้องเข้าไปแจมซะหน่อยสวัสดีทั้งสองท่านเอาใครก่อนดีเฮ้ยไอหมอนี่เลยละกันเฮ้ยแม่งเอ้ยเปิดมาก็ว่าวเลยเฮ้ยถือว่า warm ครับถือว่า warm ไอ้ชิบหาย ก็มาสิครับไปรุ่นบินอ้อมก่อนเลยรอเชิงฮะรอเขานิ่งเอานิ่งแล้วเรียบร้อยลาก่อนไอ้หนุ่มแตกเอาเฮ้ยเฮ้ยหาย เอาหายโอ้โหไปบนเขาไวยังวะเฮ้ยมึงไวเกิน ฟันเข้าไปเรียบร้อยเอ้า เฮ้ยไอ้ชิแม่ง warp ได้ เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ยมึง warp ได้เอาเฮ้ยหายไปอีกแล้วเฮ้ยโปรปะนี่ ทำไมมัน warp ได้วะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นโปรหรือมันเป็น bug ของเกมวะใครรู้บอกกูทีชิบหายกูงงไปหมดแล้วเอานี่ warp ไปอีกแล้ว เอาเฮ้ย แม่งมันเกินไปว่าโปรแน่นอนอย่างนี้ เซิร์ฟนี้แม่งมีโปรใครจะไปเล่นกับมันว่าฆ่าโคตรยากเลยเฮ้ย400,000เข้าเซิร์ฟมาเฮ้ย400,000อยู่ไหนวะเฮ้ยอยากลองกับ400,000จังเลยเอ้ยนั่นไงโอ้โห400,000กำลังปะทะกับโปรอยู่ไอ้ชิบหายเฮ้ยคิดยังไงไปบวกกับโปรนะมาสู้กับผมดีกว่ามา เอาเลยละกัน บนดูเชิงก่อนเฮ้ย จัดไปเขาเปิดผมก่อนว่ะก็มาดิครับฝันก็ไปเรียบร้อยแม่งเฮ้ยไม่โดน สู้กันมานานโคตรๆแฮะยังไม่มีใครเอาใครลงเลยตอนนี้ ก็มาดิได้จังหวะบวกอีกแล้วเฮ้ยโยกหลบไปทีฟันเข้าไปเรียบร้อยลาก่อนพ่อหนุ่มอุ้ยแม่งไม่โดนเฮ้ยแต่ใกล้ๆตายแล้วเฮ้ยเรียบร้อยจังหวะนี้ขอแค่โซติดขอแค่ teleport ติดแค่นั้นจิ้มไปที่ตัวรัวอุ้ยแม่งระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงไอ้จิ๊บไปขอแค่นิดเดียว อึ๊บไอ้เจี๊ยบไปถึงอีกแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วครับเรียบร้อยลาก่อนพ่อหนุ่มแตก ได้มา5,000โอ้โห400,000แตกครับผม พี่ผม1-1อยู่เอาใหม่เปล่า Sharky เอารู้จักผมด้วยที่มาเมื่อกี้น้อง1-1กับโปนั่นน่ะรู้หรือเปล่าแม่งมัน warp ได้ชิบหาย โอเคครับเอาใหม่อีกรอบนี่คือการ1-1รอบตัดสินฟันเข้าไปก่อนเลยต่อยเข้าไปด้วยนะแม่งเอ้ยไม่โดน ว่าวไปทีโชว์ว่าวไปไอชิบหาย นี่มันลูกศิษย์พี่ปะเนี่ยแม่งทำไมเชิงหนาจังวะนี่หลบไป อุ้ยหลบเขียวอุ้ยหลบไม่ทันชิบหายกูตายวะดิเฮ้ยชิบหายเลือดเหลือ12,000เรียบร้อยเฮ้ยกูไม่ตายได้ไงเฮ้ยเลือดเหลือ2,000ไปแล้วจ้าไอ้ชิบหายกูไม่ตายได้ไงเฮ้ยสงสัยจะเป็นหัวฟักทองแน่เลยใส่หัวฟักทองแล้วทรงพลัง ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วฟื้นฟูเลือดได้เยอะแล้วนะอันไหนดูฮาคิดิเฮ้ยฮาคิเต็ม8แล้วนี่มาก็สวนเลยสิครับมาฟันเข้าไปเอาโดนซะด้วยเอาเฮ้ยแม่งเฮ้ยต่อยไม่โดนสวกเข้าไปโดนเอาเรียบร้อยตายหรือเปล่าเอาเฮ้ยตายเฮ้ยได้ไป 5,100ครับผมโอ้โห ยังตึงอ่ะตะกี้ผมก็เกือบพลาดท่าให้น้องเขาอะนะเฮ้ยแต่โทษทีพี่มีหัวฟักทองอะนะหัวฟักทองมันลด damage ทุกอย่างกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่เยอะมากต้องขอบคุณหัวฟักทองจริงๆแม่งเอ้ยตะกี้ไม่มีหัวฟักทองกูน่าจะซิงมองเท่งไปแล้ว ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งอะนะเซิร์ฟนี้มีคนอยากลอง1-1อีกแล้วโอ้ยได้เลยได้เสมอถ้าเธอต้องการเอานี่ไงเขาบอกลองก็ได้ไหนอยู่ไหนวะอ๋อเจอตัวแล้วครับอยู่ด้านล่างเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนว่าเขาใช้ผลปีศาจอะไรกับดาบอะไรอย่างเงี้ย ไหนนี่ไงใช้เคียวครับผมนะเฮ้ยฟันเข้าไปเอาแมงไม่โดนโอ้โหเอาใช้สั่นสะเทือนครับผมโอเคเลยก็มาดิครับวัยรุ่นเอานิ่งเหรอฟันเข้าไปเอาฮาคิแตกหรือเปล่าอย่างนี้เคียวโดนน่ะเอ้ยหลบสึนามิแป๊บแม่งไอ้เกือบโดน รอบนี้แหละต้องตายแล้วป้าเอาเฮ้ยใช้ skill เล่นเหรอฟันเข้าไปเอาเรียบร้อยลาก่อนพ่อหนุ่มได้มา 2,200 ฮะ อย่างเอาอะครับบอกเลยพี่แม่งเล่นผลยางทีไรแบบตายทั้งเซิร์ฟตลอดโหดจัดอยู่แล้วพี่มันโนหนึ่งเฮ้ยหลังจากนั้นน้องเขาก็ให้ค่าหัวนะบอกเลยแบบโคตรใจดีตอนแรกก็เกรงใจอะนะแต่ก็เอาอยู่ดีค่าหัวมันหายากฟันเข้าไปเรียบร้อยได้มา 2,000 เอาไป3/3ได้มาอีก 2,000 โอ้ยได้อย่างเยอะครับย้ายมาเซิร์ฟต่อไปฮะแต่เซิร์ฟนี้เจ้าทะเลมันเกิดไว้เฮ้ยอย่างนี้ก็ง่ายต่อการล่าค่าหัวสิเพราะว่าคนมันจะไปรวมกันตรงนั้น นี่ซื้อเรือลงกันเลยไป let's go แหม เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสาเรือติดกันเอ้ยหลบสิวัยรุ่นกูจะไปเฮ้ยหลีกทางหน่อย แม่งเอ้ย มาแล้วครับโอ้โหมังกร2ตัวซะด้วยรู้จักเป้า Sharky นักปราบมังกรเฮ้ยจัดเลยละกันฟันเข้าไปที่หัวลากของผมนี่ยังไม่ตายเหรอฟันเข้าไปธรรมดา ต่อยเข้าไปเรียบร้อยแตกเอายังไม่แตกอ่ะฟันเข้าไปโอ้โหถึกยิบหายเรียบร้อยตายเป็นซ่าได้มา500ให้มังกรตัวต่อไป จัดการเลยละกันเพราะว่าพี่ไม่ชอบมังกรสักเท่าไหร่ต่อยเข้าไปเอาหมัดเดียวร่วงเลยเหรอเอ้ยเลือดน้อยเกินโอ้โหลูกโป่งโอ้โหแม่งอย่างแรงโอ้ยเดี๋ยวกูจะจมน้ำเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเอ้ยกูเกือบจมน้ำไปเชี่ยขาแตะพื้นนิดเดียวอุ้ยเกือบโอ้โหรอดละกูแม่งเอ้ยเกือบตาย นั่งเรือชิวๆงั้นก็ตายไปสิครับนี่คนอู้งานก็เรียบร้อยไปซะ เฮ้ยมังกรเหนือ Sharky นักปราบมังกรนี่ฟันเข้าไปธรรมดา แตกเอายังไม่แตกเอ้ยแตกไปได้มา500เฮ้ยเอาใครต่อดีเอ้ยน้ำแข็ง ฟันเข้าไป ต่อยเข้าไปโอ้โหแม่งไม่ตายเลยมันเหลือนิดเดียวหมัดปืนยางยืดแตกไปซะได้มา500ครับผมอ้าวฟีนิกซ์ยังไม่ได้ฆ่านี่หว่าก็จัดการเลยสิครับเอาแม่งไม่ตายต่อยเข้าไปเรียบร้อยได้มา500ครับผม น้ำแข็งตอนนี้ฆ่าอย่างว่าเอายังนี่หว่าสวกเข้าไปเรียบร้อยได้ไป660เยอะจานแล้วผมก็มาตีเจ้าทะเลต่อฮะเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วมาช่วยคนอื่นตีซะหน่อยเรียบร้อยกระซวกเข้าให้เอายังไม่ตายปลาเขียวใส่หน้าแม่งเลยให้แตกไปซะได้มา18 candy ครับผมอย่างเยอะเฮ้ยบอกแล้วอย่าให้ได้ใช้ยางถ้าใช้ยางปุ๊บเก็บหมดเซิร์ฟอยู่แล้วล่ะเพราะว่าพี่ไม่โคตรถนัดยางเลยแต่กูได้กล่อง tier 1เกลือเกิน ย้ายเซิร์ฟอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยวัยรุ่นชุดคู่นี่หว่า เฮ้ยเอานี่มัน clan เดียวกันนี่หว่าโอ้โหแต่งตัวเหมือนกันซะด้วยโอ้โหชื่อก็เกือบเหมือนกันในชิบหาย clan อะไรเนี่ยแอดมิลโอ้โห clan ชื่ออย่างเอาอะครับน้องๆมึงค่าหัวเท่าไหร่กันเนี่ยเฮ้ยวัยรุ่นไหนดูค่าหัวมันสิโอ้โห160,000กับ80,000เฮ้ยเยอะอยู่นะไอ้มือการท้า1-1ด้วยไอ้ชิบหายมึงข้าวเกินไปแล้วเฮ้ยก็มาดิเฮ้ยได้เสมอถ้าเธอต้องการถ้าท้า1-1อะนะมึงออกมาครับวัยรุ่น มาแม่ ออกมาก่อนเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านพ่อมึงไอ้เจ้ามันไม่ใช่การ1-1ไอ้ยิบหายโอ้โหแม่งเอ้ยเล่นทีเผลอแล้วก็ลุมกูอีกแม่งมีทั้งผลมังกรแล้วก็ผลสั่นสะเทือน แคนหัวคุย นี่มัน1-1แบบใหม่หรือว่าไอสัตว์กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยเข้ามาสองคนพร้อมกันด้วยไอ้เหี้ยเข้ามาแบบทีเผลอซะด้วยไอ้ชิบหายเฮ้ยเอ้าคู่หูกูมาแล้วนี่หว่า602,000เฮ้ยได้เวลาล้างแค้นแล้วพักพวก จัดไปโอ้โหดูมันกำลังไล่ฆ่าคนอื่นอยู่ด้วยไอ้ชิบหายเกรียนเกินพวกเหี้ยดิมาไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวแอร์ไลน์คู่หูก่อนจัดไปวัยรุ่นได้เวลาลุมกระทืบไปพวกเหี้ยดีแล้ว คู่หูกูมาเสริมกำลังแล้วถือว่าเป็น 2-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับจัดการแคนพวกเหี้ยได้เลยไอ้สัตว์เฮ้ยกูหมั่นไส้ชิบหายเลยว่ะเฮ้ยพูดแล้วแคน ฟันแม่งเลยแม่งเอ้ยว้าวเอ้ยโชว์ว้าวทีนี่ต่อยโดนซะด้วยโดนฮาคิไอ้ชิบหายซัวเข้าไปเฮ้ยแม่งว้าวทุกดอกเฮ้ยกูแม่งก็ว้าวเกินเอ้าเรียบร้อยนิ่งอย่างงี้ฟันเข้าไปเรียบร้อยแม่งเอ้ยซวกไม่โดนแต่ก็เจ็บอยู่นะกูต้องฆ่ามึงให้ได้แหละไอ้เหี้ยนี่ต่อยเข้าไปโดนหรือเปล่าเอาโดนด้วยใกล้ตายแล้วครับโซเข้าไปฟันเข้าไปเรียบร้อยเอาเฮ้ยแม่งไม่โดนอย่างงี้ต้องตามแล้วล่ะมึงต้องตายโดยนับมือกูมึงจัดการมันเพื่อนสวยเออเอามันโอ้โหแม่งมึงก็หนีไวเกินไอ้เหี้ยนี่มึงตามมึงฟันเข้าไปเรียบร้อยต่อยเข้าไปเออตายได้มา2,200ไอ้โง่ไอ้ชิบหาย เอาไปรุ่นเพื่อนไปไหนแล้วหรอเพื่อนทิ้งแล้วหรอสวกเข้าไปเอาโดนซะด้วยเจ็บๆไปสิครับต่อยเข้าไปลาก่อนไอ้ควายแตกไปแล้วได้มา1,300แขนโง่ๆตายไปแล้วตะกี้ก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบเนาะจะเอาอีกเหรอได้เลยก็มาดิรอมันนิ่งก่อนรอมันนิ่งก่อนอ้าวเรียบร้อยตายไปซะเออหุยแม่งเอ้ยกูซวกไม่โดนเอาหนีไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่โน่นเออเฮ้ยอย่างงี้ต้องตามอะมึงไม่รอดหรอกบอกเลยถ้ากูได้ตามฟันเข้าไปต่อยเข้าไปด้วยเรียบร้อยลาก่อนไอ้ควายเฮ้ย แคนอะไรกระจอกจังเลยอ่ะเฮ้ยแคนอะไรนะ AD อะไรนะเฮ้ย เอาออกจากเซิร์ฟไปแล้วเหรอแคนอะไรนะเออฮะอุ้ยแม่งจำชื่อไม่ได้แคนกากเกิน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะโอ้โหวันนี้สุ่มได้ผลปีศาจโคตรดีสุ่มได้ผลที่ชอบแล้วก็ฆ่าไอ้พวกแคนกระจอกได้ด้วยโคตรสะใจเลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายใครชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยจะ50,000 sub แล้วผมอยาก50,000 sub ก่อนปีใหม่อะนะช่วยๆกันหน่อยนะครับขอบคุณมาก